ในแต่ละวันเนี่ยเราต้องทำคลิปเวลาไหนบ้าง อย่างเช่นครูบาอาจารย์น่ะเขาจะเทรนลูกศิษย์ในช่วงดึกๆ เวลาเขาสร้างตัวตนสำเร็จมีตัวแทนจำหน่ายมีลูกศิษย์เยอะแล้วใช่ไหมคะ ก็จะมีคนมาคอย ซี เอฟ แล้วลูกศิษย์เขาก็ช่วยกันแชร์อย่างเงี้ยค่ะ คุณเหมือนเป็นคุณเหมือนกันนะคะ ใครที่มาติดตามครูทุกช่องทางเนาะ ก็ร่วมกันร่วมสร้างบุญสร้างกุศลไปด้วยกันกดไลค์กดแชร์ ไม่ว่าคุณจะขายแบรนด์อื่น คุณก็สามารถมากดไลค์กดแชร์ มาฝากร้านครูได้นะ ใครขายอะไรอยู่บ้าง ใครทำอะไรอยู่บ้าง วันหนึ่งคุณอาจจะได้ขายดีขายปัง วันนี้ครูอาจจะทำ YouTube แค่มีคนติดตาม หนึ่งพัน คน คุณฝากร้าน คุณช่วยกันกดไลค์กดแชร์ วันหนึ่งคุณอาจจะทำให้คุณขายของดีขายของปังไปกับครูก็ได้นะ ใครจะไปรู้เพื่อนๆนะ มาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน วันนี้คุณทำอสังหาใช่ไหม คุณรับสร้างบ้าน อ่า อาจจะมีวันวันข้างหน้ามาฝากร้าน มาพิมพ์คอมเมนต์ทักทาย ให้กำลังใจครูนะ วันหนึ่งคุณอาจจะมีลูกค้าของครูไปอุดหนุนสินค้าคุณก็ได้นะ เออนะ ครูทำช่อง YouTube มาเนี่ย ก็เพื่อเพื่อนเพื่อนสาธารณะด้วย ที่อยากจะมาแบบร่วมอนุโมทนาสาธุหรือมาฝากร้านมาขอบคุณบอกรักกันเนาะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน อ่า คุณอาจจะไม่ได้อยากซื้อสินค้าเราไม่ได้อยากมา เรียนคอร์สกับเราก็มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในวันข้างหน้าด้วยนะ เพราะครูก็ขอตั้งจิตอธิษฐานเนาะเดี๋ยวครูจะไปนั่งสมาธิแล้วล่ะว่าในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าครูสำเร็จเนาะถ้าครูทำได้สำเร็จเนี่ยในระยะเวลาสามเดือนหรือปีหน้าเงี้ย ไม่รู้จะได้ทำได้ตามเป้าได้หลักล้านหรือเปล่าเนาะ กะว่าจะขอมีเงินหนึ่งล้านบาทอะเอาไปสร้างร่วมสร้างหลวงปู่ทวด นะถ้าครูทำ YouTube สำเร็จเนาะแล้วก็ยอดธุรกิจสำเร็จ ครูจะแบ่งเงินหนึ่งล้านบาท ไปร่วมสร้างสร้างหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุด ที่วัดวัดกลางป่าแถวจังหวัดขอนแก่นนะ ก็ขอให้ความฝันครูเป็นจริงขอบคุณหลวงปู่ทวดที่ให้เงินหนึ่งล้านบาทหนูเรียบร้อยแล้วเนาะเออเดี๋ยวครูจะอธิษฐานจิตขอพรหลวงปู่ทวดด้วยนะ เพื่อถึงเวลาเผื่อจะได้นะทุกคนนะ แล้วลูกก็จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะทุกคน ขอให้ลูกร่ำรวยนะโมโพธิสัตว์ตัวคันติมายาอิติภควานะ นะโมโพธิสัตว์ตัวคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตว์ตัวคันติมายาอิติภควาอาสาธุ แล้วครูก็จะหยอดเงินนะ ขอให้เงินมีเงินเหลือดีเหลือยิ่งเหลือล้นเหลือรวย หาเงินก่อน เงินทำบุญ ร่วมสร้างศาลาการปฏิบัติธรรมเดือนพฤษเดือนพฤษภาที่วัดบัวขวัญครูเอามาไว้ หยอดทำบุญค่ะนะคะทุกคน